มาวันนี้ได้ทุเรียนจะกินให้ดู อร่อยมากหอม ยั่วๆเลย อันนี้ซื้อมาลองชิมดูนะฮะ ชิมดู แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยมากๆเลย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ดูเม็ดนิดเดียวเอง เนื้อเยอะ อร่อย เม็ดน้อยมาก ไปกินอยู่สวนคงจะอร่อย อร่อยมากเลย ถ้าได้ไปกินอยู่สวนจะอร่อยมากกว่านี้ช่วงนี้ โควิดเนาะ ถ้าแบบแต่ก่อนไปเที่ยวอยู่สวนไปกินแบบ บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยบุฟเฟ่ผลไม้อะไรเงี้ยเชื่อว่าเนี่ยไปกินแล้วคุ้มแน่นอน
ทุเรียน
เดี๋ยวรอทุเรียนเศรษฐกิจภูเขาไฟ ออกมากินออกมาอีกก่อนจะซื้อมาลองชิมดู หวานหอมกรอบอร่อยกำลังน่ากินดูเม็ดนิดเดียวเอง อร่อยมาก เม็ดนิดเดียวเนื้อเยอะเนื้อเยอะ แบบว่าสุกกำลังดี กรอบนอกนุ่มในหอม ไม่เละอร่อยมาก แต่ช่วงนี้ก็ แพงนะทุเรียนก็แพง แต่ก็ต้องซื้อมากินเพราะว่า
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ชอบ ปีหนึ่งมีครั้งน้องเป็นฤดูก็จะออกมา อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวไปซื้อมากินอีก ยังไงก็อย่าลืมติดตามกดช่อง ผักกาดพานัวด้วยนะคะไปแล้วเอามากินใหม่ให้ดู มาแล้วทุเรียนหอมหวนสีเหลืองทองน่ารับประทาน วันนี้ซื้อมา ชิมอ่ะแม่ชิมสิหอมไหม
ขนาดย่อมเยา
อร่อยอร่อย หอมมากเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บหลายอร่อยไม่กล้าคลี่เสียดายเงิน เออ
โลละ 140นะคะ
ลูกนี้
ตกเป็นเงิน
ซื้อมาโลละ140นะซื้อมาชิมนะฮะชิม หอมมาก
หวาน
ตกเป็นเงินเท่าไหร่
จ๊ะจ๋ากินด้วยไหมจ๊ะจ๋า
มาแม่มาชิม
มาคุณพ่อลุกมาชิม ให้ซิมเสือ นี
เอาแค่ชิมก็มีความสุขแล้ว
่ ไอ้ชิมดูชิมดู
มันนึกว่าจะ
แซ่บจนหมามองหน้านะ จ๊ะจ๋าอยากกินด้วย
อยากอยากอยาก
กินไหมกินทุเรียน
ได้
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยนะจ๊ะ
ชิมไหมชิมไหม
นิดเดียว
อยากว่ะ
นิดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้อย่าให้มันกินหมากินไม่ได้
นิดเดียว
ไม่ได้มัน
แม่จ๋ามันชอบ
ท้องอยู่ จ๊ะจ๋ามันท้องอยู่มันกินไม่ได้เดี๋ยวน้ำตาลเยอะ
พอแล้วเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
กินไม่ได้ แซ่บแซ่บ เอา
พอแล้วกินเยอะไม่ได้
แบบแซ่บ
อากาศก็ร้อน
ไหนเอามาชิมสักหน่อยสิ
อ่ะ ใส่ไปเลย
มา นี่
เยอะ
หอมมากน่ากินมากมากเลย
คุ้มค่าเนาะ
เดี๋ยวจะกินให้ด
ค่ามาก
ู